สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ไล่ด้วยสองมือแม่ก็จะพาท่านผู้ชมมาอ่าพอดีลูกค้าเขามาที่สวนมาชิมอินทผลัมนะคะ ก็เลยพาลูกค้าอ่าให้ลูกค้าเขาชิมแต่ละสายพันธุ์ให้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ วันนี้วันที่ วันที่เก้าวันที่เก้าเอ่อกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
ครับ
วันนี้เราก็จะมีทั้งหมดสามสายพันธุ์นะคะ ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเอ่อให้ลูกค้าที่มาที่สวนได้ได้ชิมว่าว่าแต่ละรสชาติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้ท่านผู้ชมเอ่อให้ลูกค้าชิมเอ่อบาฮีแดงก่อน อันนี้คือบาฮีแดงเพาะเนื้อเยื่อนะคะ ที่เราสั่งนำมานะคะ จากสวนสวนหนึ่งหน้าตาบาฮีแดงก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวให้ลูกค้าชิมนะคะเอาสวัสดีค่ะท่านลูกค้า
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญชิมเลยค่ะ เป็นยังไงมั่งอ่ากัดของขวาง
อันนี้กรอบ หวาน
ค่ะ
เนื้อแน่น
ค่ะอ่ะดูเม็ดเป็นยังไงมั่ง
เม็ดเล็กครับ
อ๋อค่ะอันนี้บาฮีแดงเพาะเนื้อเยื่อค่ะ
อร่อยครับ
ค่ะโอเค โอเคค่ะ ต่อมาก็จะจะให้ชิมอีกหนึ่งพันนะคะ เป็นอ่าของที่สวนนะคะ เจเจเรสเพาะเมล็ดนะคะ อันนี้ อันนี้คือ เจเจเรสเพาะเมล็ดนะคะอ้าวค่ะ เชิญค่ะ
กัดครึ่ง
ค่ะอ่ะเป็นยังไงเนื้อ
เนื้อแน่นครับ เนื้อเยอะอยู่ ลูกโต
ค่ะ
หวาน จะเนื้อจะฉ่ำกว่าพันธุ์เมื่อกี้ครับ
จ้ะชอบอันไหนคะเนี่ย
อัน อันนี้จะตามความชอบอันนี้ชอบอันนี้กว่าอันเมื่อกี้ครับ
โอเค ค่ะ
ก็แล้วแต่คนชอบครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณลูกค้านะเออมีอีกหนึ่งพันที่เราจะให้ท่านอ่ามาชมสวนชิม อันนี้คือสายพันธุ์เปรมนะคะ สายพันธุ์เปรมอ้าวลองดู
อืม
สายพันธุ์เปรมก็ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่ เนื้อเป็นยังไงมั่ง
เนื้อจะบางครับ อันนี้มันเนื้อจะ
กรอบไหมอ๋อกรอบบางใช่ไหมอืม
กรอบอยู่ครับ หวาน หอม
ค่ะ
แต่เนื้อเนื้อมันจะไม่แน่น
อืม ค่ะ
เหมือนสองพันก่อน
โอเค ค่ะ
ก็อร่อยครับ
ค่ะ อร่อยทุกสามพันเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวนี่ชอบสายพันธุ์ไหนมากที่สุด
ชอบอันที่สองครับ
คืออะไรคะ เจเจเรสเนาะ
เจเจเรส
จ้ะเจเจเรสนี่เป็นของที่สวนโอเค
ครับผม
โอเคนะคะขอบคุณลูกค้านะคะที่ให้เกียรติมาชิมอินทผลัมให้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะเจ้าของสวนชิมคนเดียวไม่พอต้องให้ลูกค้ามาชิมแล้วก็ให้ให้รีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าลูกค้าชอบพันธุ์ไหนอันนี้พันธุ์เพาะเมล็ดนะคะอินทผลัมสายพันธุ์เจเจเรสแล้วก็บาฮีแดงเพาะเนื้อเยื่อแล้วก็มีเปรมนะคะ
อืม
สายพันธุ์เพาะเมล็ดก็สามารถที่จะทำให้ผลผลิตดีขึ้นรสชาติดีนะคะท่านผู้ชมโอเควันนี้ไล่ด้วยสองมือแม่ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ